สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้เนี่ยหลังจากที่บทเรียนที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสอนถึงเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัว assignment แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราลองมาสั่งการบ้านนักศึกษานะครับ แล้วก็ลองดูวิธีการตรวจคะแนนการบ้านกันดีกว่าครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับในคราวที่แล้วเนี่ยได้ผมได้อธิบายถึงเรื่องวิธีการใช้งานเจ้าตัวของ assignment นะครับที่เป็น draft assign แล้วก็เป็น grade ไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับแนะนำให้อาจารย์กลับไปดูคลิปนะครับในการอธิบายก่อนก็ได้นะครับเอ่อตัว assignment ที่ผมได้สร้างไว้เนี่ยเป็น assignment ครั้งที่แล้วนะครับที่ผมสร้างทิ้งไว้นะครับโดย assignment เนี่ยนะครับผมก็อาจจะบอกกำหนดวันระยะเวลานะครับในการที่มันเป็น date due นะครับหรือว่าสิ้นสุดเนี่ยนะครับในเป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็เวลาเนี่ยผมให้หมดตอนเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมลองจะ assign งานนะครับ ไปให้นักศึกษาเลยนะครับ อันนี้ผมว่าผมกด assign เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ในหน้าต่าง assign เองเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วว่าตัว assignment นะครับ จากศูนย์ก็เลยเพิ่มมาเป็น หนึ่ง รายการนะครับ โดย assign เนี่ยเขียนไว้เลยว่าเป็น due tomorrow นะครับ ถ้าเกิดอาจารย์หลาย ๆ ท่านจะเห็นเนี่ยนะครับว่าในตัว activity มีเอ่อเลขหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นวงกลมแดง ๆ และ หนึ่ง ขึ้นมาเนี่ยเป็น notification ครับอาจารย์ ก็คือลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นการแจ้งเตือนว่าได้มีการเพิ่มเติมนะครับ รายวิชาการบ้าน assignment มาให้ดูนะครับอ่าโอเค อาจารย์จะเห็นในฟีดนะครับว่ามีเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วหนึ่งอันนะครับอ่ะในในนี้เรากลับมาดูเจ้าตัว assignment เมื่อกี้กันก่อนนิดนึงดีกว่าครับอาจารย์ กด assignment เนี่ยนะครับศูนย์ทับสาม turn in นะครับ ก็คือผมมีตัวนักศึกษาที่อยู่ในห้องนะครับสามคนนะครับ โดยผมใช้เป็นทีมงานของผมเนาะนะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับ จริงๆในลักษณะนะครับ ก็จะเห็นเป็น status ครับอาจารย์ ตัว status ที่พูดถึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ จริงๆในตอนแรกเนี่ยเป็น not turn in หมดนะครับ ในตอนแรกคือเปิดมาจะเป็น not turn in หมดนะครับ แล้วก็ในกรณีแบบนี้เนี่ยเป็น view นะครับ view หมายถึงนักศึกษาอ่านแล้วครับอาจารย์ ตอนนี้นักศึกษาคนนี้ได้ดูตัวของตัว assignment จันเรียบร้อยครับ ส่วนอีก สองท่านเนี่ยยังไม่ได้อ่านนะครับ หรือยังไม่ได้เปิดดูเลย มันก็เลยยังขึ้นเป็น not turn in อยู่นะครับ ในลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจารย์อาจจะกังวลว่า เอ๊ะ นักศึกษาจะเห็นหน้าตาเป็นยังไง อาจารย์อาจจะกด student view ก็ได้ครับ ด้านบนมี student view นะครับ พอ student view เนี่ยนักศึกษาจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ การบ้านครั้งที่หนึ่งนะครับ จงแก้สมการต่อไปนี้มีรูปภาพให้หนึ่งรูป ผมก็กดที่รูปภาพก็ได้ นี่นักศึกษาสามารถกดและเห็นแบบเราเลยนะครับอาจารย์ ผมใส่โจทย์สมการไป สอง ข้อนะครับ จงแก้สมการต่อไปนี้เป็น x บวกห้าเท่ากับแปด แล้วก็ x กำลังสองบวก สิบเอ็ด x บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์ อันนี้เป็นตัวโจทย์นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นลักษณะของ student view ครับอาจารย์ นักศึกษาจะเห็นได้แบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับอ้าวโอเคนะครับ เนื่องจากว่าผมให้ทีมงานเนี่ยทำงานต่ออยู่ในขณะที่เรากำลังอัดสื่ออยู่เลยนะครับ เพราะว่าจะได้อาจารย์จะได้เห็นสถานะที่เปลี่ยนไปนะครับอ่าโอเค คราวนี้เนี่ยนะครับสถานะจะครบ สาม สถานะนะครับ โดยปกติสถานะที่มีก็คือมี not turn in ก่อนครับอันแรก อันนี้คือไม่อ่านอะไรเลยนะครับ นักศึกษาไม่เปิดอ่านด้วยซ้ำนะครับ เป็น not turn in นะครับ แบบที่สองนะครับเป็น view ครับอาจารย์ อันนี้คือนักศึกษาอ่านอ่านอย่างเดียวยังไม่ได้ทำอะไรแต่กดอ่านแล้วนะ เห็นแล้วว่านักศึกษาเนี่ยเห็นงานชิ้นงานของเราแน่นอนนะครับ แต่ไม่ยอมกดส่งนะครับ สุดท้ายนะครับเป็น turn in นะครับ ลักษณะแบบนี้คือนักศึกษาเนี่ยตอบกลับมาเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้อาจารย์จะสามารถเห็น status ต่างๆของนักศึกษาเวลาทำงานได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่หมดเวลาอาจารย์ก็อาจจะเข้าไปกระตุ้นไปเตือนนักศึกษานะครับ ในห้องที่เป็น general ห้องของทีมได้นะครับ ว่านักศึกษาคนไหนที่ยังไม่ส่งการบ้านนะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับ ในหน้าจออาจารย์ก็กลับไปที่ทีมของอาจารย์นะครับอาจารย์ อันนี้เพลินนี่เป็นทีมของผมเนาะเนี่ยตัวนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันครับอาจารย์ เห็นชัดเจนว่าเนี่ยสั่งการบ้านครั้งที่หนึ่งนักศึกษาสามารถกด view assignment ได้ตอนนี้ทุกคนเห็นนะครับ แล้วเราอาจจะพิมพ์ไปว่าอะไรนะครับ นักศึกษา อย่าลืมส่งการบ้าน ครั้งที่หนึ่งนะครับ หมดเขตนะครับยี่สิบ มิถุนายน นะครับสองห้าหกสามนะครับ เวลานะครับ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นะครับเนาะอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็พิมพ์บอกเด็กไปนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนเป็นการสื่อสารกับเด็กในห้องว่าเฮ้ยอย่าลืมส่งการบ้านนะนะครับ เป็นการเตือนนักศึกษาในห้องอีกทีเหมือนกันนะครับ นี่คือลักษณะของการใช้งานตัว assignment นะครับ ที่เป็นลักษณะของการสั่งการบ้าน คราวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกหลังจากสั่งการบ้านเสร็จแล้วล่ะทำไงล่ะ เราก็อาจจะต้องตรวจการบ้านครับอาจารย์ เป็นฟังก์ชันเสริมเพิ่มเติมนะครับ เราเข้ามาดูที่ assignment นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับอ่ะในกรณีนี้ผมยัง fix ให้มีคนส่งเพียงคนเดียวนะครับ ให้ให้พี่รณชัยเขาช่วยส่งให้หนึ่งคนนะครับอ่ะเราอาจจะกดดูได้เลยครับอาจารย์ กดดูปุ๊บนะครับที่ status turn in ได้อ่ะนี่ครับพี่เขาก็ส่งกลับมาแล้วนะครับ อัปเดตมาเรียบร้อยนะครับ x บวกห้าทำสมการคำตอบมาให้เรียบร้อยนะครับ พอเราทำเสร็จเนี่ยจริงๆนะครับ อาจารย์สามารถที่จะตรวจได้เลยนะครับ โดยวิธีการตรวจเนี่ยนะครับฟังก์ชันของตัว Microsoft Teams เองนะครับ จะมี สอง ส่วนคือมี feedback กับมี point ครับอาจารย์ feedback กับ point คืออะไรนะครับ feedback หมายถึงอาจารย์อาจจะให้คอมเมนต์กับนักศึกษาไปก็ได้นะครับว่าอาจารย์อยากให้เขาแก้ไขอะไรนะครับอาจารย์หรืออาจารย์อยากจะให้เขาเนี่ยหรือปรับปรุงแก้ไขใดๆก็ได้นะครับ หรือบอกจุดที่ผิดกับนักศึกษาก็ได้ point คือให้คะแนนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยที่ผมดูของการตรวจคำตอบแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ x บวกห้าเท่ากับแปดเนี่ยรู้ได้เลยว่าคำตอบ x เท่ากับสามถูกต้องนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเออสมการแก้เกือบถูกแล้วครับอาจารย์แต่ว่าผิดนิดนึงนะครับ เพราะจริงๆเนี่ย x บวกแปดเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบแปดถูกต้องนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย x บวกสามเท่ากับศูนย์ x เท่ากับสามจริงๆผิดเนอะย้ายข้างสมการอันนี้ผิดนะครับเราก็ต้องบอกว่านะครับ นักศึกษานะครับย้ายข้าง สมการนะครับ x เท่า x บวกสามเท่ากับศูนย์ ผิดนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ ระวัง เรื่องการย้ายข้าง ของ สมการด้วยครับอะไรอย่างนี้นะครับเป็นการให้คอมเมนต์นะครับแล้วผมเห็นว่ามันผิดจุดเล็กๆจุดนี้จุดเดียวเองผิดนิดเดียวนักศึกษาจริงๆเนี่ยทำถูกหมดแหละอาจจะพลาดตอนใส่เครื่องหมายลบอย่างเดียวนะครับอันนี้ผมก็อาจจะให้นักศึกษาสี่คะแนนก็ได้นะครับหลังจากนั้นผมก็กด return ครับอาจารย์พอเรากด return ปุ๊บเนี่ยนักศึกษาก็จะเห็นคอมเมนต์แล้วก็เห็นคะแนนของเราด้วยนะครับแล้วก็กด return ไปครับอย่างนี้นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็กด close ตรงนี้ไปนะครับ เนี่ยคราวนี้พอ return เสร็จเนี่ยนะครับอาจารย์จะเห็นได้ว่าของของพี่รณชัยที่ขึ้นมาชื่อเนี่ยไม่มีชื่อพี่รณชัยอยู่ในนี้แล้วนะครับเพราะจากเกรดจากเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ graded นะครับก็คือเราเราได้ให้คะแนนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอย่างนี้ก็จะได้เป็นสี่คะแนนนะครับสำหรับสองคนนี้ละกันนะครับในกรณีที่มันหมดเวลาแล้วเนี่ยแล้วสองคนนี้ยังไม่ได้ส่งนะครับอาจารย์ในกรณีสองคนนี้ยังไม่ได้ส่งผมก็ต้องให้อะไรครับให้ศูนย์ทั้งคู่นะครับสมมุติผมให้ศูนย์ทั้งคู่นะครับอันนี้เรารู้ได้เลยครับเพราะว่าอันนี้เขากดวิวเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ส่งเพราะถ้าเกิดส่งเขาต้องขึ้น turn in ครับอาจารย์กรณีคนนี้เหมือนกัน not turn in นี้ไม่อ่านเลยนะครับอาจจะซ้ำร้ายหนักกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็จะใส่เป็นเท่าไหร่เป็นศูนย์ไปเลย feedback เนี่ยอาจารย์จะใส่บอกไปก็ได้นะครับว่านักศึกษาลืมส่งนะครับหรืออะไรอย่างนี้หรืออาจารย์จะไม่พิมพ์ก็ได้นะครับหลังจากนั้นอาจารย์ก็กดอะไรครับกด return ครับอาจารย์ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มันจะขึ้น status เป็น return assignment นะครับพอเสร็จใน True Grade ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วมันจะอยู่ที่ graded หมดนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเออมีพี่รณชัยได้สี่แต้มนะครับเออพี่จินตนากับพี่ชวลีได้ศูนย์ ศูนย์อย่างนี้ก็คือไม่ได้แต้มนะครับอันนี้ก็จะหมดนะครับก็จะได้เรียบร้อยเนี่ยเป็นการตรวจข้อสอบการบ้านครั้งที่หนึ่งครับอาจารย์อันนี้ก็เป็นการจัดการได้อาจารย์ก็สามารถจะเก็บข้อมูลคะแนนเหล่านี้นะครับเอาไปใช้สำหรับในการตัดเกรดได้ในอนาคตนะครับจริงๆอาจารย์สามารถดึงไป export to Excel ได้ครับอาจารย์เห็นมุมบนขวานะครับจะมีคำว่า export to Excel นะครับอาจารย์สามารถจะโหลดดาวน์โหลดคะแนนตรงนี้เนี่ยไป export to Excel ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดาวน์โหลดนะเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะครับอันนี้ export to Excel นะนะครับแล้วก็อันนี้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันซินะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับอ่ะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนที่เพิ่มเติมมานะครับอยู่ในตัว Excel นะครับตัว first name เองเป็นชื่อนะครับเป็นชื่ออย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็น last name นะครับแล้วก็ email address เนี่ยก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวของการบ้านเนี่ยครั้งที่หนึ่งก็จะได้เห็นว่าสองคนแรกเนี่ยเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นกรณีศูนย์ ศูนย์เนี่ยตัว Excel เองมันไม่ได้เขียนตัวเลขไว้นะครับมันก็เลยหายไปนะครับ point ก็คือจำนวนคะแนนเต็มนะครับ feedback เราเขียนให้ใครบ้างนะครับเราเขียนให้นักศึกษาคนสุดท้ายสองคนแรกไม่ได้เขียนเหตุผลเพราะว่าเขาเป็นศูนย์นะครับอันนี้ก็บอกเขาเลยว่าเขาย้ายค่าสมการผิดข้างแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยอาจารย์สามารถซัมคะแนนทั้งหมดตรงนี้นะครับไปใช้งานต่อได้นะครับอ่าโอเคครับอาจารย์อันนี้เป็นลักษณะวิธีการใช้งานของ Assignment นะครับผมเชื่อว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจารย์สามารถเอาไปให้นักศึกษาใช้งานได้เพิ่มเติม ต่อให้หมดยุคสถานการณ์การเรียนการสอนนะครับแบบออนไลน์เนี่ยผมมองว่า Microsoft Teams ตัวนี้อาจจะเป็น tooling ที่ดีนะครับทำให้อาจารย์สามารถสั่งงานการบ้านเด็กนะครับโดย ลดละเลิกการใช้กระดาษได้นะครับผมมองว่าเป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับปรับในยุคใหม่เพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ